โกง
ยังไง
<laughs> ซ้ำเติม เครียดแพ้ดอกนี่สิวในหน้าผากแตกเลยเดี๋ยว
เนี่ย
เอาที่ละเอาที่ละเอาที่ละ
แล้วตอนนี้เหลือแต่สิวจะแตก
ไปกิน กิน
ไม่ยักขาเลยเนาะ โอ้อย่างยาประทันมาเนาะ
ไล่กิน
ตาหลอกไปคิดตโนยังไง
ไปเฮา
แดกคอมึงนี่
ที่ไปที่มัน
มึงไปใส่
ฮอตไปเขาฮอตไปเขาฮอตไม่ใช่ยังไปเขาฮอต
ฮอ ตฟี่แล้วฮอตฟี่แล้วมาแม่
ฮอตเปิดกินฟรีตัว เปิดนี่เอ้า
มึงเขามามึงหูว่าฟรีมึงเขาไม่หยัง นี่เสือ
ฟรีทางไหน
มึงหูว่าฟรีมึงเขาไม่หยัง
มันกินฟรีหน่อยเลย
เอ้าเขาเปิดเดี๋ยวมึงเททางไหนมึงยางตัวไหนเอามึงยางก่อน
เฮ็ดให้เบิ่งดอก
เอามึงยางก่อนนั่นน่ะเขาก็ฟรีเรา
ใส่ฟรีทางนี้
เออให้กินสองรถหัน
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวได้สิแท้แล้ววะ
ไป
หูว่าฟรียังยางไม่อีกเนาะ
มันจะไปใส่
อ้อยบอกอ้อย
อ้อยไว้ซื้อเลย
ไอ้เบิ่งตาหนา อันมันคือให้ไปแหลมเขา
เอาอีก จะตีจะตาย
มันเดินไปน่ะ
นานนานนาน
เดี๋ยวมาแล้ว
มากได้เปรียบมาลูก
ให้เปรียบมึงได้สิเบิดเลย
เปิดปั๊บปั๊บเลยนะเจ๊ สามเลยบ่
อ๋อ ทางเว้ยอีกตัวหนึ่ง
เอ้า
เส้นเจ้าที่
ขึ้นมากินฟรีไหม เขามากินฟรีมึงอีกแล้วเฮ้ยนั่นบอกให้เขามากินฟรีกับเขาอ่ะน่ะ
เข้าแม่เสือเข้าแม่
จับกินเอากินสองเอามาแม่นบ่
เอานั่นละ
เอ้ามึงให้กูกิน แดกคอมึงแล้ว
โอ้ย
กินสามเลยกูอ่ะ
นั่นเบิ่งเอาเฮ็ดเอาก้อนทำใดเอา
มีสร้างสูเนาะ
มาตั้งอยู่เลยเนาะกันกับไฟ
ยึดแผน คือราคามันบอกว่าน่ะ
กิน อย่าเป่าต่อนะ
ไปดีเป็นยัง
หมายแล้วดีเนี่ย
อ๋อมันเลยมันยัง
กองกันลุงอุ้มดีขนาด
กิน ไป กินข้อมึงนี่ เอา
จะกินซ้อมเขา
ไปเงิน
โอ้ย
ไปเงิน เงินน้ำอยู่เลย หมากแล้ว
แม่นอยู่เนาะให้มันกินซื่อๆนี่ไหม
หมากดีๆเลย
หลายกู
เป็นจ้างละ
เอาฮอต
เอา
เอาฮอต
อ้าวบอกกินในขา
อ้าว จ้างไรไปยี่เป็นปะ
เขาฮอตแล้วมัน
บ่ เออ อ้าว เรื่องยังไง
ดีใจได้ฮักขา
เออ มีหมากยางมาเนี่ย เจ้ายางใส่มาเนี่ยขา โอ้คือขาดข้างเสียเมื่อเนี่ย คือเป็นแนวนี้
โอ้บ่ต้องเบิ่งดอกเวลาหั่น บ่นึกว่าย่านย่านก็บอกบ่เคยนั่นน่ะโหเป่าคาถาอะไรได้บาดนี้
ชนะแท้ละ ตายนี่ละ ต้องเปลี่ยนหมากไหมเนี่ย ต้องเปลี่ยนหมากไหมวะ เอาคือมุดจอมากินรถแบงค์เน่ะ ฮะ เอาบ่เสีย
เราสิย่างตัวใดเดี๋ยวนี้
นั่นดิสามหมากผมด้วยน่ะ
ขึ้นมาหันละเออขึ้นไป
ห่านดิเข้าทางหมดน่ะ
นี่
กินได้แม่
ว่างหมากว่า
โดนนะเสมอ ดูเสมอ
อย่าท่า
พอระวัง
อย่าท่า
สองเพียเด้อ
ดีสองเดือนเลยเด้อ
เอออย่าท่าเด้อ
กูก็นั่งที่ทาง
เอ็งมานั่งพี่หามานั่งพี่
เอาแบบนี้
มุมไม่สวยเลย
ดีสองเดือนเด้อ
โอ้ยโดน
เบิ่งเด้อช่วงนี้มวยโฆษณายาขี้กระตึก
รูปมากินเร็ว
ยืนดีๆพี่
ย่านแล้วระแวงละบาดนี้
พี่
เริ่มแรงแล้ว แรง
ไปไหน
โอ้ยยังมาหอดไหนอยู่อ่ะ
กรุงเทพบอก
ไปใส่บัว
ต้องมีตัวยืนให้แบบนี้ดิ
กลายเป็นแท้งแล้วนะเนี่ย
ไปไหน เอ้าคนขับรถ
แม่งจางมันยังบุ๊
สวนสวนสวน
มาอยู่เหรอ
ไปเวลากับบังแกงั้นมา
ไปก็ไปอ่ะ
อัดไปเยอะ
บ้านก็เห็นนี่แหละ
ปล่อย
นั่นกับผู้ว่าสิไปกันลบเพื่อกัน
สุขละได้กินสอง
มาม่าได้หรอตอนเที่ยงมาอยู่ เลิกมาหายไปเลยนะ
กินแล้วนะ
เฮ้ย
แพ้อันนี้จังได้กับแพ้
มา เอาเลยบ่
แวนแวนเอาดิชิล่า
จำไว้นี่
แวนมันตายแล้วนะ ไม่เอา
เอาแม่
เอาไปอันตีใส่คิวแบบงาม
แม่
ไล่กินเลยไล่กินเลย
มาชนะเราละ
เวียงก็ไม่ได้ได้เวียงมึงถือกินกลับด้วยเสืออย่า
กิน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 เขากินซองซื้อย่านอย่างมึงกินซองขึ้นกูกินได้แม่ซองกูกินแม่ซองอ่ะเออ
คลิปก่อน ตายสามเลย
ปลาตัวสองหา ดีเลยดีเลยหามันเสียเวลาเอาอีกตาหนึงไว้ไว้เก่ง มันใส่แล้วมานั่นเลยนี่เอาเลยดีด
ย่างก็เป็นอีกคือกัน
เอาเลย
เอากินเลยสองอ่ะเออ
มีคนโหนมา
หนีหนีหนี
พี่ก็ล่วงก่อน
เออได้กินสองรถเออ เฮ้ย
เฮ้ย
ดีดีดี
เอ้าเบิดเลย
มาสองเทีย
มาเพื่อนบอกเดียวหนึ่งเมย์
เฮ้ยดีดว่าแต่จุยๆเว้ย
สอง
อย่าเลยดิน
มันเห็นเรานะเนี่ย
เท่าเรียน
มวย
บ่เท่า
มา
หน้ามันเริ่ม
เอาเทียแล้วเด้อเอาเทียแล้วเด้อ
ตีกันซะเนาะกว่า
เด็กกูแห้งเด้อ
เรื่องกันนะ
ตีกันซะเนาะหน้าเริ่มแดงแล้วบัดที่เดียว
บุญกันเมื่อคืนเลยผมบอกแล้ว บอกไปคุณเมื่อคืน
แม่
คุณมวยปะ
กูก็บ่เล่นน้ำหนูไว้ดีแห้งมัน
ยังกักเลย เอาไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะเอาเป็นเอาตาย
ไม่ยังกัน อิน
กิน
อิน
ไว้
พี่เสือแกเก่งหรือว่าแกไม่เล่นแกที่รู้ไม่ได้นะ
เอากินลบไป
ไอ
กิน
ไอ
นี่ไปเขาฮอตนี่ตัวนี้ เออ
ไป
ไป
ขึ้นมากักไว้นี่ขึ้นมากักไว้นี่ เออ
ไอ
กิน
กักกูอยู่
คุณเขาฮอตคุณ
โอ้โหหลุดฮอตครับพี่น้อง
เขาฮอต
เอากินกัน
โค้ชรับผิดชอบเปล่าโค้ช
เฮ็ดเอาบ่เดี๋ยวเฮ็ดเอาบ่เดี๋ยวเฮ็ดเอาบ่เดี๋ยว
พี่ตัวน่ะอะไรกินแม่จัน มีเกียร์มันหรือไม่เนาะเอา
เฮ็ดเป็นบ่เนี่ย
เฮ็ดเป็นบ่แล้วคุณนะ เฮ็ดเป็นบ่
กินนี่ เอาของมาตัดบ่ มันจะกินมันวะ
กินตัวเนาะ
กินมานี่
เนี่ยกินไม่รด
อ๋อ ขังมันไว้กันครับ
เอาสวยเขา
เอา
โอ้
บ่แม่นฮอตตัวนี้บ่
บ่แม่นจะได้
โอ้บ่ใส่หมวกนี่แม่
ใส่บ่เขายังจับดากกูเด้อ
เขาเลยบ่ฮู้ว่าฮอตตัวใด
ดีดีดีไป
เริ่มติดแล้ว
มีขาดสามหนึ่งเอามือมา
เอาออกบนชื่อเล่นกันได้บ่
เออน่ามามึงกูบ่สู้แล้ว คือมันอ่อน
เอาไอ้เก่งบ่โอ้ยไอ้เก่งข่อยชนะเมื่อกี้เจ้าหมาก